สวัสดีครับ โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แล้วเราหยุดถามคำถามสุดท้ายตอนไหน ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนชอบตั้งคำถามกับเรื่องล้ำๆที่กำลังจะกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ ศูนย์จุดหนึ่ง รายการที่จะไม่แค่ให้คำตอบ แต่จะชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องในวันนี้ ผมอยากจะชวนคุณลองนึกถึงกิจกรรมล่าสุด ที่คุณเพิ่งทำไปโดยใช้อินเทอร์เน็ตดูสักหน่อยครับ บางทีคุณอาจจะเพิ่งดูซีรีส์เรื่องโปรดบน Netflix จบไป อาจจะเพิ่งสั่งอาหารมื้อเย็นผ่านแอปพลิเคชัน หรืออาจจะเพิ่งวิดีโอคอลคุยกับเพื่อน หรือครอบครัวที่อยู่ห่างไกลก็ได้นะครับสำหรับพวกเราหลายคนอินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ขาดไม่ได้ไปแล้ว มันเหมือนกับไฟฟ้า เหมือนกับน้ำประปา เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เราอาจจะนึกถึงก็ต่อเมื่อมันใช้การไม่ได้เท่านั้น เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับมัน ทำงานกับมัน พักผ่อนกับมัน และหลับไปพร้อมกับมัน แต่ในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบนี้ คุณรู้ไหมครับว่ามีข้อเท็จจริงที่น่าตกใจซ่อนอยู่ ข้อมูลล่าสุดจากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือ ไอ ที ยู ของสหประชาชาติระบุว่า ยังมีประชากรโลกอีกกว่า สองพันหกร้อย ล้านคน เกือบหนึ่งในสามของมนุษยชาติทั้งหมด ที่ยังไม่เคยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเลยแม้แต่ครั้งเดียว พวกเขาคือคนที่ไม่เคยได้สัมผัสกับโอกาส ความรู้ หรือความสะดวกสบายที่เราได้รับกันอยู่ทุกวันนี้ ช่องว่างขนาดมหึมานี้ เราเรียกมันว่า Digital Divide หรือความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล มันคือเส้นแบ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งกั้นระหว่างคนที่มีและคนที่ไม่มี และมันเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่วันนี้มีเทคโนโลยีหนึ่งที่กำลังถูกจับตามองในฐานะความหงส์ที่อาจจะเข้ามาทลายกำแพงนี้ลงได้ เทคโนโลยีที่สัญญาว่าจะส่งมอบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปยังทุกตารางนิ้วของโลก ไม่ว่าจะเป็นยอดเขาสูง กลางทะเลทราย หรือเกาะที่ห่างไกลที่สุด นั่นคืออินเทอร์เน็ตจากดาวเทียม คำถามสำคัญที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ก็คือ เทคโนโลยีที่ดูล้ำยุคและเปลี่ยนไปด้วยคำมั่นสัญญานี้ มันจะสามารถสร้างโลกที่เท่าเทียมขึ้นได้จริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงการสร้างรูปแบบใหม่ของอำนาจและการควบคุมที่ย้ายจากพื้นดินขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า ก่อนอื่นเราคงต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า อินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่เรากำลังพูดกันอยู่นี้ โดยเฉพาะในเวอร์ชันใหม่ล่าสุด มันคืออะไรและทำงานแตกต่างจากภาพจำเดิมๆของเราอย่างไร หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าอินเทอร์เน็ตดาวเทียม อาจจะนึกถึงจานรับสัญญาณขนาดใหญ่ อินเทอร์เน็ตที่ช้าและไม่เสถียร มีค่า latency หรือความหน่วงสูง จนไม่สามารถใช้เล่นเกมหรือวิดีโอคอลได้ นั่นคือภาพของอินเทอร์เน็ตดาวเทียมในยุคเก่า ที่ใช้ดาวเทียมประเภท จี อี โอ หรือ Geostationary Orbit ซึ่งเป็นดาวเทียมขนาดใหญ่เพียงไม่กี่ดวง ที่โคจรอยู่ที่ระดับความสูงถึง สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรเหนือพื้นโลก ลองนึกภาพว่ามันเหมือนกับประภาคารขนาดยักษ์ที่อยู่ไกลลิบๆดวงเดียว แสงของมันสามารถส่องไปได้ทั่วพื้นที่กว้างใหญ่ก็จริง แต่กว่าที่สัญญาณจะเดินทางไปกลับจากระยะทางที่ไกลขนาดนั้น ก็ต้องใช้เวลานานมากทำให้เกิดความหน่วงสูงมาก แต่สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนโลกคืออินเทอร์เน็ตดาวเทียมยุคใหม่ที่ใช้ดาวเทียมประเภท แอล อี โอ หรือดาวเทียมวงโคจรระดับต่ำ ซึ่งเป็นแนวทางที่บริษัทอย่าง Starlink ของ SpaceX OneWeb และ Project Kuiper ของ Amazon กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด แทนที่จะเป็นประภาคารดวงเดียวที่อยู่ไกลๆ ลองเปลี่ยนภาพมาเป็นฝูงหิ่งห้อยนับพันนับหมื่นดวงที่บินอยู่ในระดับต่ำแทนครับ ดาวเทียม แอล อี โอ เหล่านี้โคจรอยู่ที่ระดับความสูงเพียง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตรจากผืนโลกเท่านั้น การที่มันอยู่ใกล้ทำให้สัญญาณเดินทางไปกลับได้เร็วมาก ลดค่าความหน่วงหรือ latency ลงได้อย่างมหาศาล จนอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับอินเทอร์เน็ตภาคพื้นดินอย่างไฟเบอร์ออปติก สามารถใช้เล่นเกม สตรีมมิ่ง หรือประชุมออนไลน์ได้โดยไม่มีปัญหา แต่ข้อเสียของการโคจรในระดับต่ำ คือดาวเทียมแต่ละดวงจะเคลื่อนที่เร็วมาก และครอบคลุมพื้นที่ได้ไม่กว้างนัก ดังนั้นเพื่อให้สามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่องครอบคลุมทั่วโลก จึงเป็นต้องมีการปล่อยดาวเทียมจำนวนมหาศาลขึ้นไปสร้างเป็นกลุ่มดาว หรือ Constellation ที่มีดาวเทียมนับพันนับหมื่นดวงคอยผลัดกันส่งสัญญาณลงมายังพื้นโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเหตุผลที่เราได้เห็นข่าว SpaceX ของ Elon Musk ทยอยปล่อยจรวดนำส่งดาวเทียม Starlink ขึ้นสู่วงโคจรครั้งละหลายสิบดวงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แล้วการมาถึงของเทคโนโลยีนี้ มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือ Disrupt อุตสาหกรรมอินเทอร์เน็ตแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยได้อย่างไร ลองนึกถึงกระบวนการติดตั้งอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ออปติกในปัจจุบันสิครับ มันเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งแรงงาน เวลา และเงินทุนมหาศาล บริษัทผู้ให้บริการหรือ ไอ เอส พี ต้องทำการขุดถนนเพื่อวางสายเคเบิล ต้องลากสายเคเบิลใต้น้ำข้ามทวีปเป็นระยะทางเป็นพันกิโลเมตร ต้องติดตั้งเสาสัญญาณ และต้องขออนุญาตจากหน่วยงานท้องถิ่นในทุกพื้นที่ที่ลากสายผ่าน มันเป็นกระบวนการที่ช้าและมีข้อจำกัดทางกายภาพสูงมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ระระห่าง ทุรกันดาร หรือมีสภาพภูมิประเทศเป็นอุปสรรค แต่อินเทอร์เน็ตดาวเทียม แอล อี โอ ได้เปลี่ยนสมการนี้ไปโดยสิ้นเชิงครับ มันไม่ต้องวางสาย ไม่ต้องขุดเจาะ และไม่ต้องขออนุญาตจากหน่วยงานท้องถิ่นนับร้อยแห่ง โครงสร้างพื้นฐานหลักทั้งหมดถูกย้ายจากพื้นดินขึ้นไปอยู่บนอวกาศ สิ่งเดียวที่ผู้ใช้ต้องการบนพื้นดินคือจานรับสัญญาณหรือ User Terminal ขนาดเล็ก สำหรับ Starlink จะมีขนาดประมาณถาดพิซซ่า ที่สามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆที่บ้าน บนรถบ้าน หรือแม้กระทั่งบนเรือกลางทะเลมหาสมุทรก็ได้นะครับ นี่คือพลังในการ Disrupt ที่แท้จริงครับ มันคือการ bypass ข้อจำกัดทางกายภาพและระบบราชการแบบเดิมทั้งหมด มันเปิดประตูสู่ตลาดใหม่ที่ ไอ เอส พี ภาคพื้นดิน ไม่เคยสามารถเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบนยอดดอยในภาคเหนือของไทย หมู่บ้านชาวประมงบนเกาะห่างไกลในอินโดนีเซีย สถานีวิจัยในขั้วโลกใต้ เรือบรรทุกข้าวสินค้ากลางมหาสมุทรแปซิฟิก หรือแม้กระทั่งในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ ที่โครงสร้างพื้นฐานภาคพื้นดินถูกทำลายจนหมด อินเทอร์เน็ตดาวเทียมสามารถเข้าไปให้บริการได้ในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อเทียบประสิทธิภาพกันแล้ว แม้ว่าอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์จะยังคงเป็นมาตรฐานทองคำในเรื่องความเร็วสูงสุด และความหน่วงที่ต่ำที่สุด ซึ่งมักจะต่ำกว่า สิบ millisecond แต่อินเทอร์เน็ตจาก Starlink ก็สามารถทำความเร็วได้ในระดับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมกะบิต per second และมีความหน่วงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ millisecond ซึ่งถือว่าดีพอสำหรับการใช้งานส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ มันได้กลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว และเป็นทางเลือกที่สมน้ำสมเสือกับคนที่อาศัยอยู่นอกเขตบริการของไฟเบอร์ออปติก อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางคำมั่นสัญญาอันสวยงามนี้ เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตดาวเทียมก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ มันมาพร้อมกับปัญหาและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ซึ่งอาจจะเป็นตัวตัดสินว่าสุดท้ายแล้ว มันจะกลายเป็นเทคโนโลยีเพื่อมวลชน หรือเป็นเพียงการบริการสำหรับคนบางกลุ่มเท่านั้น ความท้าทายข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดคือต้นทุน แม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก แต่การสร้าง การปล่อย และการบำรุงรักษากลุ่มดาวเทียมนับหมื่นดวงนั้น ยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงลิบลิ่ว และค่าตอนนี้ก็ถูกส่งผ่านมายังผู้บริโภคโดยตรงครับ อุปกรณ์รับสัญญาณหรือจาน Starlink นั้นมีราคาสูงหลายร้อยดอลลาร์สหรัฐ และค่าบริการรายเดือนก็สูงกว่าค่าบริการอินเทอร์เน็ตบ้านทั่วไปในหลายประเทศ นี่คืออุปสรรคสำคัญข้อแรกสำหรับเป้าหมายในการสร้างความเท่าเทียม เพราะประชากร สองพันหกร้อย ล้านคนที่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนั้น ส่วนใหญ่คือคนในประเทศกำลังพัฒนาที่มีรายได้น้อย การจะเจียดเงินจำนวนมากเพื่อเพื่อไปโครซื้ออุปกรณ์และจ่ายค่าบริการรายเดือนในราคานี้ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ความท้าทายข้อที่ สอง เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบในระดับโลก นั่นคือปัญหาขยะอวกาศและความแออัดในวงโคจร การส่งดาวเทียมนับหมื่นดวงขึ้นไปโคจรในระดับความสูงใกล้เคียงกันทำให้ท้องฟ้าในวงโคจรระดับต่ำกำลังจะกลายเป็นถนนที่การจราจรหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ มันเพิ่มความเสี่ยงของการชนกันระหว่างดาวเทียม ซึ่งอาจก่อให้เกิดเศษซากขนาดเล็กที่ไร้การควบคุมจำนวนมหาศาล แต่เศษซากเหล่านี้ก็อาจจะไปชนกับดาวเทียมดวงอื่นต่อ ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เรียกว่า Kessler Syndrome ซึ่งในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด อาจทำให้วงโคจรระดับต่ำเต็มไปด้วยขยะอวกาศจนไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเป็นเวลาหลายชั่วอายุคน นอกจากนี้แสงสะท้อนจากกลุ่มดาวเทียมเหล่านี้ ยังสร้างมลภาวะทางแสง ที่เป็นอุปสรรคต่อนักดาราศาสตร์ที่ใช้กล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดินในการศึกษาจักรวาลอีกด้วย และความท้าทายข้อสุดท้ายซึ่งอาจจะน่ากังวลที่สุดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ คือปัญหาเรื่องการควบคุมโดยบริษัทเอกชน ลองนึกภาพตามนะครับ โครงสร้างการสื่อสารพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในระดับโลกกำลังจะตกไปอยู่ในมือของบริษัทเอกชนเพียงไม่กี่แห่ง ที่มีเจ้าของเป็นมหาเศรษฐีไม่กี่คนอย่างอีลอน มัสก์หรือเจฟ เบซอสของ Amazon มันเกิดคำถามตามมามากมายครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบริษัทเหล่านี้ตัดสินใจปิดสัญญาณการบริการในประเทศใดประเทศหนึ่ง ด้วยเหตุผลทางการเมืองหรือทางธุรกิจ ดังที่เราได้เห็นกรณีตัวอย่างมาแล้วในสงครามยูเครนที่ Starlink มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการสื่อสารของกองทัพยูเครน และก็มีประเด็นเรื่องการเปิดปิดสัญญาณในพื้นที่ขัดแย้งเกิดขึ้นจริง ๆ ใครคือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ ใครจะเป็นผู้กำกับดูแล มันคือการย้ายอำนาจในการควบคุมอินเทอร์เน็ตจากที่เคยกระจายตัวอยู่ในระดับประเทศ ไปสู่ศูนย์กลางอำนาจใหม่ ที่อยู่ในมือของภาคเอกชนข้ามชาติอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพิจารณาถึงศักยภาพและปัญหาทั้งหมดนี้แล้ว เราลองกลับมาที่คำถามตั้งต้นของเราอีกครั้ง ว่าเทคโนโลยีนี้จะสามารถสร้างความเท่าเทียมขึ้นได้จริงหรือไม่
ถ้าเรามองในแง่ดีที่สุดคำตอบคือ ใช่ มันมีความเป็นไปได้ อินเทอร์เน็ตดาวเทียมมีศักยภาพที่จะเป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตให้กับผู้คนในพื้นที่ที่ถูกทอดทิ้งอย่างแท้จริง ลองนึกถึงโรงเรียนในหมู่บ้านห่างไกลบนภูเขา ที่นักเรียนจะสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลการศึกษาออนไลน์ได้ทัดเทียมกับเด็กในเมือง สถานีอนามัยในพื้นที่ทุรกันดารที่จะสามารถใช้ระบบ telemedicine หรือการแพทย์ทางไกล เพื่อปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ หรือเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อย ที่จะสามารถขายสินค้าของตนเองสู่ตลาดโลกได้โดยตรง สำหรับคนเหล่านี้ อินเทอร์เน็ตไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่มันคือประตูสู่โอกาสทางการศึกษา สาธารณสุข และเศรษฐกิจที่พวกเขาไม่เคยมีมาก่อน แต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งคำตอบก็อาจจะเป็นไม่ มันอาจจะยิ่งสร้างความเหลื่อมล้ำ หากปัญหาเรื่องต้นทุนยังไม่ถูกแก้ไข อินเทอร์เน็ตดาวเทียมก็อาจจะกลายเป็นบริการสำหรับคนมีฐานะในพื้นที่ห่างไกลเท่านั้น เช่น เจ้าของรีสอร์ท บริษัทเหมืองแร่ หรือชาวต่างชาติที่ย้ายไปใช้ชีวิตในชนบท ในขณะที่คนในชุมชนท้องถิ่นจริง ๆ ยังคงเข้าไม่ถึงเช่นเดิม มันอาจจะกลายเป็นเพียงการสร้างช่องทางพิเศษสำหรับคนรวย แทนที่จะเป็นการยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อคนส่วนใหญ่ นอกจากนี้ยังเกิดคำถามเรื่องการกำกับดูแล และความเป็นกลางทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นหลักการที่ว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ควรจะปฏิบัติต่อข้อมูลทุกประเภทที่วิ่งผ่านเครือข่ายของตนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีการปิดกั้นหรือลดความเร็วของบริการใดบริการหนึ่งเป็นพิเศษ เมื่อผู้ให้บริการเป็นบริษัทระดับโลก ใครจะเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์เหล่านี้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้า Starlink ทำข้อตกลงพิเศษกับ Netflix เพื่อให้คอนเทนต์ของตนเองสตรีมได้เร็วกว่าคู่แข่ง หรือถ้าพวกเขาถูกกดดันจากรัฐบาลบางประเทศ ให้เซ็นเซอร์เนื้อหาบางอย่าง ปัญหาที่เคยเป็นเรื่องภายในประเทศกำลังจะกลายเป็นปัญหาในระดับโลก ที่ยังไม่มีใครมีคำตอบที่ชัดเจน ท้ายที่สุดแล้ว การมาถึงของอินเทอร์เน็ตจากท้องฟ้าอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคิดไว้มาก มันคือเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยศักยภาพที่จะเชื่อมต่อโลกให้เป็นหนึ่งเดียวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่มันก็ได้ทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดไว้ให้เราขบคิด ว่าโลกเบื้องล่างอย่างพวกเรา พร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากมันเพื่อสร้างความเท่าเทียมที่แท้จริงแล้วหรือยัง หรือเรากำลังจะปล่อยให้มันกลายเป็นเพียงเครื่องมือในการสร้างรูปแบบใหม่ของผู้ควบคุม ที่ทรงพลังและรวมศูนย์ยิ่งกว่าเดิม เทคโนโลยีได้มอบท้องฟ้าให้กับเราแล้ว แต่การจะทำให้ท้องฟ้าผืนนั้นเป็นของทุกคนอย่างแท้จริง อาจจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าการส่งจรวดขึ้นไปเสียอีก ขอบคุณที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ ศูนย์จุดหนึ่ง ในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวของอินเทอร์เน็ตจากฟากฟ้า จะทำให้คุณได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป และตั้งคำถามกับโลกที่กำลังเชื่อมต่อกันด้วยวิธีการใหม่ๆ แม้ว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนก็ตาม ถ้าคุณมีคำถามค้างคา หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาของเรา ฝากกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่าน่าจะสนใจเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกัน เพราะบางครั้ง การเชื่อมต่อที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่การเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม แต่มันคือการเชื่อมโยงความคิดและมุมมองของเราเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม และพบกันใหม่ใน episode หน้ากับเรื่องราวอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับ